ถึงเวลาของจุดจบของโลกใบนี้แล้ว โลกใบนี้ยังไม่ถึงจุดจบหรอกนะ อยู่ในเมซิสท็อกซิกบาว ที่จะต่อกรด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์อย่างนั้นเหรอ ช่างโง่เขลายิ่งนัก ที่แกต้องมาตายบนดาวกระจอกงอกง่อยนี้ แกคิดผิดแล้วที่เลือกดาวดวงนี้อยู่ในเมซิส ฉันจะโค่นแกเอง ถ้าคิดได้แกจะโค่นฉัน แต่จริงแกก็ทำไม่ได้สิ มันจะจบตรงนี้นี่แหละ เฮ้ย แปลง ร่าง ถ้าอยากตายมากขนาดนั้น เดี๋ยวจัดให้ เฮ้ย เฮ้ย ไปลงนรกซะ เฮ้ย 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 พวกมนุษย์และสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนี้ไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ เขามีสิทธิ์เลือกเองว่าจะอยู่หรือตายงั้นแกก็ไปตายพร้อมกับพวกมันเลยแล้วกันเฮ้ย เฮ้ย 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 คิดว่าจะได้ใจมากนักนะ เฮ้ย มันกำจัดแกไม่ได้แล้วครั้งหนึ่ง และมันก็จะเป็นแค่ครั้งนี้ ตายซะ ฉันจะทำลายโลกใบนี้เองถ้าแกคิดจะทำลายงั้นฉันก็สร้างขึ้นมาใหม่ เฮ้ย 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 จะหนีไปไหน เฮ้ย หาไปทางไหนอยู่ มีปัญญาแค่นี้เหรอวะ ตัวจริงจะหนักอะมีไหมไอ้คนขี้ขลาด กลับไปเลียแผลตัวเองซะ แกนั่นแหละ ชนะแกในสภาพนี้โคตรจะไม่มีความหมายเลย อ่อนแอ เฮ้ย ไอ้แสนสวะโลหะ แถม นี่ไม่ใช่ดาวที่พวกแกจะกำแหง เยอะ ท่านผู้นั้นจะกำยิ่งใหญ่อีกครั้ง หมายถึงจักรพรรดิโยดอนอย่างนั้นเหรอฉันก็อยากเห็นว่ามันจะเก่งแค่ไหน ตายซะ เฮ้ย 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 นี่ไปกินซะ ขึ้นมา เฮ้ย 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 เฮ้ยเกะกะเว้ย เฮ้ย ทางตันอย่าแล้ว เฮ้ย จะหนีไปไหน จะสู้ฉันสักกี่รอบมันก็เป็นเหมือนเดิม ฉันก็คือฝ่ายที่ชนะและคนที่จะเอาชีวิตแกพูดมากกว่า ถอแยกร่าง บ้านะมันแยกร่างได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย มันก็เข้ามาให้หมดเลย แกจะมีสักกี่ตัวฉันก็ไม่หวั่นแล้ววะ เฮ้ยแกคิดผิดแล้วที่เลือกดาวดวงนี้ เฮ้ย บ้าเฮ้ย เจ้านี่ก็ตึงมือใช้ได้แฮะ เฮ้ย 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 บ้าเฮ้ย ตาย เฮ้ย เฮ้ย เออเออ เออ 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 นี่สินะร่างจริงของแกน่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำให้ข้าสนุกหน่อยท็อกซิกวาว นั้นจัดให้ เดี๋ยวจะทำให้แกสนุกไปจนตายเลย เฮ้ย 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 จะหนีอย่างนั้นเหรอไอ้เจ้าขี้ขลาดเอ้ย จังหวะนี้แหละ ต้องเอาพลังทั้งหมดและโจมตีไปในทีเดียว อะไรวะเนี่ย ทำไมฉันขยับตัวไม่ได้ หรือว่าเฮ้ยนั่นแก เฮ้ยนี่แกรีบฆ่ามันซะเร็วเข้าที่พลังฉันจะหมด ฮิเมโนะโอเคนั้นจัดให้เฮ้ยเตรียมตัวตายซะอยู่ในเมซิสไม่ไม่เอ้ย
เอาแล้วนะ
ไปกันยังไม่ตายอีกเหรอโดนขนาดนั้นแล้วต่อให้ฉันตาย ท่านจักรพรรดิโยดอน จะทำการ กวาดล้างทุกสรรพชีวิตบนดาวดวงนี้ ใช่แต่วันนี้ยังเฮ้ออา เฮ้ย ตายได้สักสิตายได้สักทีไอ้เวร ไม่เลวนี่ ฮิเมโนะเมื่อกี้เธอช่วยฉันอย่างนั้นเหรออย่าคิดผิดละฉันไม่ได้ช่วยแกสักหน่อย ฉันแค่อยากจะฆ่าไอ้หมอนั่นเฉยๆ อีกอย่างหนึ่งนะ คนที่จะฆ่าแกมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันจะยอมให้ใครมาเปิดมือเปิดหรอก อีกอย่างหนึ่งไปช่วยเพื่อนแกซะเพื่อนแกกำลังจะตาย คิริโตะหน่อยนะฝากไว้ก่อนเถอะฮิเมโนะ ฮ่าฮ่าพวกแอสโตเหรอมันไม่ได้มีแค่คนเดียวหรือยังไงฮะเฮ้ยเฮ้ยตายซะไอ้พวกคาเมล่าแมน เฮ้ย เฮ้ยไอ้เศษเหล็กเอ้ยคิริโตะ ไม่นะ คิริโตะไม่ เอาคิริโตะอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะเพื่อนฟื้นมาก่อนเวลาวูแมนทีวีวูแมนโดนลักพาตัวไป อะไรนะโดนลักพาตัวไป